Någon gång jag såg det på
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ จะบอกว่า ประทับใจของขวัญคริสต์มาสทุกอย่างที่ได้รับนะคะ เราไม่ได้ดูที่ มูลค่าแต่ ทุกอย่างที่เราได้รับนะคะ มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ วัฒนธรรมการซื้อนะคะของขวัญคริสต์มาสของคนนอร์เวย์นะคะ เป็นเรื่องปกติมากเลยสำหรับประเพณีที่นี่ที่สมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็จะถามเราว่า อยากได้อะไรเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสนะคะ คือไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ ที่เราจะบอกความต้องการของเรานะคะ บอกไป สี่ห้า อย่างแล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราอยากได้อะไรก็เขียนไปให้เขาเลย และให้เขาไปตัดสินใจเลือกของขวัญให้เราเองนะคะ ถ้าใจดีอาจจะได้ทุกชิ้นที่เราเขียนไปเลยนะคะทุกคน <laughs> เราก็ไปรอลุ้นเอานะคะว่าเราจะได้อะไรเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ หลังจากที่ เราทานมื้อเย็นกับครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลา มอบของขวัญใช่ไหมของขวัญที่ ทุกคนนะคะในครอบครัวเอามาวางรวมกันไว้ที่ต้นคริสต์มาสก็อาจจะมีคนหนึ่งนะคะไปหยิบของขวัญมาแล้วก็ดูว่าของขวัญของนั้นจากใครให้ใครนะคะ แล้วก็มีการมอบของขวัญให้กันนะคะ และเราชอบมากเลยนะคะ เมื่อมอบของขวัญให้แล้วนะคะ เราต้องเปิดของขวัญของนั้นนะคะ ต่อหน้าทุกคนในครอบครัวเลย ซึ่งจะบอกว่าปีแรกที่เราฉลองคริสต์มาสนะคะ กับครอบครัวคุณสามีนะ คือ เป็นครั้งแรกของเราที่ฉลองคริสต์มาส แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อยู่กับครอบครัวของคุณสามีใช่ไหม แล้วคือพอเราได้ใช่ไหม เราไม่รู้ไง ทุกคนเราก็เก็บไว้ แล้วเขาก็บอกก็เปิดเลย อ๋อ เราก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนอายเนาะทุกคน เพราะส่วนมากคือไม่ใช่ส่วนมากหรอก คือ จากที่ไทยอ่ะ คือถ้าเราได้ของขวัญอ่ะ เราจะเก็บไว้แล้วก็ไปเปิดที่บ้านใช่ไหม แต่นี่คือเขาเปิดเลย แต่ก่อน ก่อนก็อายๆเนาะว่า เอ๊ะ มันคืออะไรแล้วได้อะไรแล้วของที่เราให้เขาอ่ะ ทุกคนก็รู้หมดเลย คือต่างคนต่างรู้ แต่ตอนนี้คือชินแล้วค่ะ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ ที่ทุกคนได้รับของขวัญนะคะ เปิดของขวัญแล้วก็ขอบคุณซึ่งกันและกัน <laughs> นี่นะคะ เป็นของขวัญที่ ได้ในปีนี้ค่ะ
Men eh, igår så kua over.